ศูนย์รวมวงจรครบวงจรมีทั้งหมดมีทุกระบบ
ครับสองเมตรสิบเส้น
ครับ ตัวนี้ โอ้โห
ยืดบ่ถึงนะครับตัวนี้
ยื้อพอถึงเลยครับ
ตัวนี้ผู้ใดปั๊มไฟฟ้าใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องก็สามารถ นะครับซื้อแค่กล่องกับแผงไปใส่เลยก็ได้
พอดีนะครับแผงตัวนี้เป็นแผงหกร้อยยี่สิบห้าวัตต์เนาะไฟมันจะมาผลิตไฟได้เต็มที่
แดดอ่อนก็สามารถมีน้ำ
มีน้ำใช้ครับตัวนี้แดดอ่อนเปิดน้ำได้เลยสบาย
ใส่ได้ทั้งไฟไฟฟ้าไฟบ้าน
ครับ
นะครับ ไฟอยู่ไฮอยู่หน้าใส่ได้ทั้งโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ แมนครับทางร้านเนี่ยรับประกันให้สิบปี
ครับ
รับประกันผลิตไฟฟ้ายี่สิบห้าปีฟรีค่าขนส่ง
ฟรีค่าขนส่งพร้อม
ฟรีค่าขนส่งครับ
โอ้โห แถมอีก
แถมมาอีกครับ
แถมหยัง
มีไฟโซลาร์เซลล์มีไฟตุ่มโซลาร์เซลล์นะครับมีไฟสปอตไลท์เลือกได้เลย
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าครับ
ได้แล้ว
ได้สามแผงแรกเครื่องอีก
โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับพี่น้องครับ ในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือน้ำครับ ตัวอย่างสวนหมองนี้นะครับ ว่าได้มีระบบน้ำครับปล่อยไปตามยถากรรมตามเวรตามกรรมกับสภาพอย่างที่เห็นครับ ส่วนมากก็แห้งตายเหี่ยวตายถ้าสิมาลากสายยางหดนี่ก็คือ มันต้องใช้เวลาหลายครับ แล้วก็เปลืองทรัพยากรเปลืองบุคลากรพร้อมนะครับเด้อใส่เวลาบ่แม่นน้อยๆเสียบนรถมาหดก็บ่ไหวมื้อนี้ว่าวนิวก็เลยสิมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ โดยการใช้โซลาร์เซลล์นั่นคือพลังงานสะอาดพลังงานทางเลือกนะครับ มีอยู่ร้านหนึ่งครับ เห็นอยู่ประจำเลยครับรถผ่านดูดูเห็นยามใดก็ ลูกค้าเพิ่นหลายแห้งนะครับมื้อนี้ก็เลยสิเข้าไปเบิ่งสิไปสอบถามว่าโซลาร์เซลล์มันเป็นจังไดราคาแพงบ่ ถ้าบ่แพงเดี๋ยวสิไปซื้อมาใส่สวนเจ้าของครับพี่น้องไปเบาแล้วครับไปกันเลย มาว่าแล้วครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ ร้านนี้จะอยู่ถนนเส้นสองสี่นะครับเด้อเลยโลตัสเดชอุดมมาข้างจะไปอุบลราชธานีตรงข้ามกับร้านสูตรไฮโซผ้าไทยนี่ครับ เป็นร้านที่บ่าวนิวเห็นประจำเลยนะครับใหญ่ที่สุดในอำเภอเดชอุดมไปเดี๋ยวสิพาขับไปเบิ่งข้างในกันนะครับ โอ้โห อ้าวสวัสดีครับ โอ้โห พนักงานเลย คือมีแต่ผู้หน้าตาดีๆเลย <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายขออนุญาตมาเบิ่งโซลาร์เซลล์หน่อยเด้อ อยากได้โซลาร์เซลล์ไปใส่ นะครับ แต่ผู้ใดพอให้คำแนะนำ ครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตติดมา ขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะ ครับ
ครับผม
เอาร้านร้านเฮาซื้อร้านหยังครับ
อยู่นี่นะครับจะเป็น เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดมตอนนี้เขามีอยู่สามสาขามีสาขาเดชอุดมสาขากันทรลักษ์ที่อยู่ติดกับปตทน้ำอ้อม
ครับ
แล้วก็สาขา เมืองอุบล เจ เจ อาร์ Solar Rooftop นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครอุบล นะครับผม
โอ้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ แผงรุ่นใหม่ป่ะเนี่ยครับ
ตัวนี้เป็นแผงรุ่นใหม่ครับเป็นแผง mono half cell หกร้อยยี่สิบห้าวัตต์ครับตัวนี้
หกร้อยยี่สิบห้าวัตต์
ครับผมวัตต์สูงไฟแห้งครับ
ปกติไอ้เคยเห็นตั้งแต่ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับผลิตมาปีนี้เลย
ว่าครับ
หกร้อยยี่สิบห้าวัตต์ครับ
โอ้โห เอ้าควรใส่เวลาใส่ สมมติว่าปั๊มสองแรงนี่เขาต้องใส่จักแผงนี่
ปั๊มสองแรงนะครับถ้าเป็นแผงหกร้อยยี่สิบห้าวัตต์สองแรงจะเริ่มต้นอยู่สามแผงนะครับเริ่มต้นอยู่สามแผง
ตามนี้เลยบ่เนี่ย
แม่นครับผมชุดสองแรงสามแผงจะเริ่มต้นอยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
ครับ
ตัวนี้เป็นชุดโปรโมชั่นเลยครับ
สองแรงสามแผงตัวนี้
ครับผม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
แผ่นใหญ่แห้งนะครับพี่น้องนี่ปกติปกติเฮาเคยเห็นนี่มันจะสูงแค่ประมาณสองเมตรเนาะ
สูงประมาณสองเมตรสิบครับสองเมตรสิบเซน
ครับ ตัวนี้โอ้โห
ยืดบ่ถึงนะครับตัวนี้
ยืดพอถึงเลยครับนี่พี่น้องนี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้เป็นสองเมตรสามสิบแปด
โอ้ ครับพอดีของเพิ่นเพียงแต่แน่แผงนี่
พอดีนะครับแผงตัวนี้เป็นแผงหกร้อยยี่สิบห้าวัตต์เนาะไฟมันจะมาแบบผลิตไฟได้เต็มที่เวลาแดดอ่อนๆจังซี่ตัวนี้ก็ยังผลิตไฟได้ดีกว่าถ้าเป็นแผงรุ่นรุ่นเก่านะครับแผงที่วัตต์ต่ำกว่านี้
ครับ แดดอ่อนก็สามารถมีน้ำ
มีน้ำใช้ครับตัวนี้แดดอ่อนเปิดน้ำเลยเลยสบาย
โอ้ ถ้าเป็นหนึ่งแรงนี่ต้องใส่จักแผง
ถ้าเป็นหนึ่งแรงนี่จะใส่อยู่สามแผงคือกันครับหนึ่งแรงใส่สามแผงก็ได้นะครับ
ครับ ก็คือนี่บ่ราคาหนึ่งแรง
หนึ่งแรงสามแผงครับถ้าติดตั้งเองก็สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นต้นๆนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
โอ้ถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้โซลาร์เซลล์นี่ถือเป็นโอกาสทองนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าราคาของซิว่าจะ
เองครับ
ลดลงเรื่อยๆเนาะ
ลดลงจากปีที่แล้วถ้าผู้ใดเคยซื้อสองปีสามปีที่แล้วนี่
อ่า
ราคานี่จะสูงกว่านี้เท่าโตเลยครับพี่
แม่นครับ สมัยเด็กกี่สี่ห้าหมื่น นะครับนี่ครับลดลงมาเหลือตัวนี้คือท็อปสุดแล้วบ่นี่
ตัวนี้คือท็อปสุดตอนนี้นะครับผมหกร้อยยี่สิบห้าวัตต์ท็อปสุดสองแรงถ้าผู้ใดอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็สอบถามมาได้แล้วแต่การใช้งานนะครับมีใหญ่กว่านี้พร้อม
ครับ โอ
มีใหญ่กว่านี้
้สุดยอดครับพี่น้องร้านของเฮานี่ นะครับประวัติความเป็นมาเป็นไงเปิดมาโดนหรอบ่
เดี๋ยวเรื่องความเป็นมานี่เดี๋ยวมื้อนี้พอดีเจ้าของร้านอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแล้วไปให้คุยกับเพิ่นเลย
บ่ แต่ของร้านอยู่บ่
ครับผม
วันมื้อนี้สิได้ขอโปรพิเศษได้นี่ <laughs> อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีคัรับโอ้ยดีใจหลายผีเบา
บครับผม
มาหาเห็นแต่ในช่อง
<laughs>
YouTube
ครับผมติดตามอยู่แม่นบ่
ติดตามอยู่ครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ คนดังเมืองเดช นะครับ
<laughs> หน้าตาดีจังซี่นี่ต้องเป็นเจ้าของร้านแน่นอน ขออนุญาตนิดนิดนึงครับซื้อซื้อหยังครับไอ้
สวัสดีครับ เอ่อผมภาคินวาลินนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทจงเจริญโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าที่ เอฟ ซี ติดตามก็คือ เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดม
ครับ
นะครับ
เคยเคยเห็นอ่าเพจของอ้ายเพิ่นเด้งขึ้นอยู่ผมเคยทักมาถามสื่อโซลาร์เซลล์น้ำอ้ายเลย
ครับ โอ้ดีใจหลาย
เมื่อเมื่อนี้มาเห็นมาเห็นตัวจริงเสียงจริงคือกัน เปิดมาโดนแล้วบ่ครับไอ้
ครับ เอ่อปีนี้เข้าปีที่สี่
ครับ เอาที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่เป็นจั่งใดระบบโซลาร์เซลล์เป็นจั่งใดมีจักระบบครับ
เอ่อของเราเนี่ยเป็นเป็นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นศูนย์รวมวงจรครบวงจรมีทั้งหมดมีทุกระบบนะครับจะเป็นกับถ้าเป็นกล่องดำๆเนาะพี่น้องเนาะที่พี่น้องเห็นกันเนี่ยกล่องดำเนี่ยก็จะเป็นระบบเดียวนะครับก็คือใส่โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเฉพาะตอนมีแดดนะครับเป็นระบบ ดี ซี นะครับถ้าเป็นกล่องสีเขียวๆตรงนี้สำหรับลูกค้าที่มีปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้วอยากใส่โซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับถ้าเป็นกล่องสีฟ้าๆตัวนี้นะครับก็เป็นระบบไฮบริดคือกันนะครับกล่องก็จะใหญ่กว่าเก่า
ครับ
นะครับตัวนี้ผู้ใดปั๊มไฟฟ้าอยากใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องก็สามารถนะครับซื้อแค่กล่องกับแผงไปใส่เลยก็ได้
โอ้หมายถึงในกรณีอยู่ใส่ได้ทั้งไฟไฟฟ้าไฟบ้าน
นะครับ ครับ
นะครับ ไฟอยู่ไฮอยู่หน้า
ครับ
แล้วใส่ได้ทั้งโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ แมนครับ
โอ้ถ้าสมมติว่ากลางคืนอยากสูบน้ำเขาก็ใส่ไฟบ้าน
ครับมันก็จะตัดเข่า auto เขามันเลยนะครับมันเป็นเบรกเกอร์สองตัวก็เปิดเบรกเกอร์ทิ้งไว้มันก็จะใส่สองระบบไปเลย
ครับ โอ้ ครับ มันก็ดีอีกแบบนึงเนาะไอ้เนาะ
ดีแบบหนึ่งครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับพืชบางชนิดที่จะต้องรดน้ำที่ตีสามตีสี่
ครับ
นะครับรดน้ำหกโมงจังสิ
อืม
ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์
ครับ
นะครับ
เพื่อบางเทื่อนี่ พี่น้องแถวบ้านเฮานี่กลางเว้นคนใส่น้ำหลาย มันอาจจะขึ้นบ่ทัน
ครับ ครับ
เฮาอาจสิไปลอยหดเอากลางคืนก็ได้
แม่นครับ
พี่น้องบ้านเฮาปลูกข้าวโพดหลาย
ครับ
<laughs> หรือว่าเฮ็ดนาปัง
แม่นครับแม่น
ก็สามารถพองานตัวนี้
แม่นครับเอ่อรุ่นนี้จะขายดีสุดกับโซนชาวสวนสวนทุเรียนกลุ่มที่ปลูกทุเรียนเดี๋ยวก็รดน้ำที่ตีสี่ตีห้า
ครับ โอ้
นะครับพอเจ็ดแปดโมงปุ๊บมันมีแดดปั๊บมันก็สิตัดเข่าโซลาร์เซลล์
ครับ ตัวนี้ข้างบนนี่ใส่ได้สองระบบนี่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ครับ เอ่อเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
สองหมื่นเก้า
แมนครับ
โอ้ก็บ่แพงนิดหน่อยเนาะ
ยุนี่จะค่อนข้างเรื่องราคาเขาจะพยายามออกแบบเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึง
ครับ
นะครับเกษตรกรจับต้องได้
นี่ก็คือชุดพร้อมใช้งานเลย
ครับผม
ทั้งแผงทั้งปั๊มทั้งสายทั้งกล่อง
เอ่อ แมนครับ
ครบชุด
ครับ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับผม
ราคาเริ่มต้น ถ้าเป็นชุดชุดธรรมดาชุดแบบบ่บ่เอาไฟฟ้าเลยครับนี่ข้างล่าง
ถ้าเอาไฟฟ้าเป็นระบบ ดี ซี ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
หมื่นเก้า
หมื่นเก้าพัน ครับ
ได้แล้ว
ได้สามแผงแลกเครื่องอีก
โอ้โหหมื่นเก้าแรงเครื่องนะครับพี่น้อง
นะครับ
แรงเครื่องนี่ถือว่าแห้งนิดหน่อยเนาะ
แห้งอยู่ครับ
ครับไปใส่ในหัวในสวนนี่สบายเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าแรงเครื่องนี่พี่น้องสามารถใส่ในพื้นที่ได้จักไรครับ
เอ่อได้แอเรียพื้นที่สามถึงหาอะไรได้สบายปลูกกระโพดหลังหน้าได้สบายเลยครับ
ครับหมื่นเก้า
แมนครับ
โอ้ เอาบ้านตานี่ถ้าสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลๆเด้ครับอยู่ต่างจังหวัดจังซี่จากไกลจากอุบลไปทางพุ่นทางอีสานเหนือจังซี่เด้
เอ่อ คือนโยบายของบริษัทเรานะครับถ้าเป็นพื้นที่สี่จังหวัดนะครับอุบลอำนาจยโสศรีสะเกษทาง เจ เจ อาร์ เราส่งให้ฟรี นะครับมีรถขนส่งจากบริษัทจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ เอ่อนอกเหนือสี่จังหวัดนี้นะครับ ก็คือเก็บเงินปลายทาง
ครับ
นะครับฟรีค่าขนส่ง
ฟรีค่าขนส่งพร้อม
ฟรีค่าขนส่งครับ
โอ้โห เอา
นะครับ
ถ้าสมมุติว่าหมื่นเก้าก็คือราคาซ้ำนี่ละ
สั้นนั่นละ
ส่งไปฮอดหน้าบ้าน
ครับผม
โอ้บ่มีเลยครับพี่น้องนี่หายากแห้งโอ้ สุดยอดเลยถ้าชุดนี้ได้อ้ายเอาชุดที่ผมสนใจผมสิผมสิเอาเมื่อบ้านนี่
นะครับ เอ่อชุดที่บ่าวนิวสนใจเนี่ยคือพื้นฐานเขาก็เป็นเกษตรกรอยู่แล้วเนาะเขาพอเป็นสร้างอยู่แล้ว
ครับ
ผมแนะนำนะครับเป็นชุดนำไปติดตั้งเอง นะครับคือดีเซ็ตเขาจะมีครบให้เบิร์ดเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งที่บูธ
ครับ
นะครับว่า
โอ้
เอ่อเขาได้อีหยังแน่ นะครับในชุดติดตั้งเองเนี่ย
ชุดติดตั้งเองชุดติดตั้งเองเริ่มเริ่มต้นนี่บ่ครับคือตามนี่บ่
แมนครับ
แผงแผงใหญ่ๆนี่บ่
เอ่อแผงตัวตัวนี้แมนครับผม
ครับ
หกร้อยยี่สิบห้าวัตต์หรือเราจะเอาห้าร้อยหกสิบห้าถึงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ก็ได้
ครับ
นะครับ
ก็คือนี่บ่ครับราคาเริ่มต้น
แมนแมนครับคืออยู่ทั้งร้านเนี่ยจะขายให้เลือกเลย
อืม
ชุดติดตั้งเองอ่ะคืออุปกรณ์มีให้เบิร์ดพี่น้องเอาไปย่อนเอง ชุดติดตั้งให้คือหมายว่าทั้งบริษัทไปติดตั้งให้ เตรียมแต่บ่อบาดาลไว้แล้วก็ล่อใส่น้ำเลย
ครับ อันนี้ราคานี่หมายถึงได้ครบทุกอย่างเลย
นะครับ ได้ครบทุกอย่างครับ
ครับเครื่องสายไฟ
ทุกอย่างครับบ่มีแค่โค้งกับทอ
โอ้พี่น้องเตรียมไว้แค่โค้งกับทอนะครับ
นะครับ แมนแมนครับ
นะครับจริงๆกับโค้งกับเฮ็ดบ่ยากดอกน้อยเนาะ
ครับอยู่ข้างหลังก็มีชุดมีมีโค้งน็อกดาวน์ให้พร้อม
ครับ ถ้าพี่น้องบ่มีความรู้เรื่องสร้างเลยครับย่านว่าซื้อไปแล้วติดตั้งบ่เป็นเพิ่นติดตั้งยากบ่ครับประกอบ
เอ่อเขาสามารถ
ยากบ่
คิว อาร์ code ไปดูการติดตั้งจากทั้งเพจเท่าใด
ครับ
นะครับ
โอ้เฮามีคำแนะนำ
ครับมีคำแนะนำอยู่ใน คิว อาร์ code
ครับจริงๆก็บ่ยากนะครับพี่น้องเพราะว่าส่วนมากเขาประกอบมาให้แล้วได้เนาะ
นะครับ แมนครับแมน
ในกล่องในหยังเขาประกอบมาให้เฮาแค่จับแบบว่าสายซุปใส่กัน
แมน มันซื้อปั๊มไฟฟ้าไปย้อนเอาอ่ะพี่น้อง
<laughs> ครับ
นะครับ
ถ้าต่อผิดเสียบผิดมันสิช็อตบ่ครับ
เอ่อมันจะขึ้นฟ้องบอกเลยครับ
ครับว่างไหนครับ
เอ่อมันจะมีสัญญาณอยู่ในตัวกล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊มของมันนะครับจะขึ้นสัญญาณเตือนบอก
แต่ว่าบ่ระเบิด
บ่ระเบิดครับแต่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างติดพิษกันหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะใส่
<laughs>
marker
ครับ
นะครับว่าตัวนี้เสียบกับตัวนี้ตัวนี้
อ่า
นะครับ
แดงเสียบแดงดำเสียบดำ
แมนครับเขาเขาจะ
ครับ
mark ไว้ให้
เพราะว่าของบ่าวนิวก็เคยซื้อไปติดตั้งเองเลยนะครับพี่น้องไม่ยากอย่างที่คิดนะครับง่ายๆครับ
ครับ
เอาพี่พากินครับพูดถึงยุคปัจจุบันนี้โซลาร์เซลล์นี่มีความจำเป็นแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรครับเกษตรกรเนี่ย
เอ่อจริงๆโซลาร์ปั๊มเพื่อการเกษตรดีครับผมน่ะมีความตั้งใจก็คือ อยากให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยได้เฮ็ดเกษตรหมุนเวียนทั้งปีนะครับโดยพื้นฐานบ้านเฮาเนี่ยจะเฮ็ดเกษตรเชิงเดียว ก็คือเฮ็ดแต่นาปีละเทื่อ หลังจากเฮ็ดนาก็จักพี่น้องสิเฮ็ดอีหยัง ก็เลยได้มีแนวความคิดว่าเฮ้ย เขาจะออกแบบเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรโดยที่พี่น้องเข้าถึงเนี่ย เขาจะออกแบบมาแบบไหนเพื่อจะให้ต้นทุนมันถูกลง นะครับ ฉะนั้นนะครับทั้ง เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์เป็นอย่างทุกๆปีถึงมียอดเติบโต นะครับมากกว่า เดือนละสองร้อยชุดต่อเดือนต่อสาขา
โอ้โห
นะครับเพราะว่าเขาพยายามออกแบบว่า เขาต้องเฮ็ดเซตแบบนี้นะเพื่อให้พี่น้องเนี่ยเอาไปติดตั้งเอง ต้นทุนมันก็จะลดเรื่องค่าแรงค่าโค้ง
ครับ
ท่อเขาก็ใส่ท่อเก่าก็ได้
อืม
นะครับนั่นคือความตั้งใจของ เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์
โอ้ขออนุญาตถามนิดนึงว่าหันว่ายอดขาย
นะครับ
บักหลายนี่มีเคล็ดลับจังไดแน่ครับในการดูแลหรือว่าให้บริการลูกค้า
เอ่อสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คือของมันก็มีมูลค่าเนาะ สิ่งสำคัญที่เฮามัดใจลูกค้าได้ก็คือหนึ่ง เรื่องการบริการหลังการขาย สองเรื่องอะไรพร้อมที่จะคอยดูแลพี่น้อง สามเรื่องทีมงานสร้างที่เขามีมากกว่าสี่หาทีม ที่จะต้องเข้าถึงลูกค้าเมื่อลูกค้า มีปัญหา นะครับนี่นี่สิ่งที่เฮาตั้งใจเพื่อให้พี่ให้น้องเฮาได้เข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อการเกษตร
ครับ
นะครับ
การบริการหลังการขายใส่ใจค่อยติดตามได้เนาะบ่แม่นขายซื้อไปแล้วก็ทิมไปเลย
ครับ ครับ
ครับเอาพูดถึงชุดนี้เขาเขามีรับประกันให้เพิ่นบ่ครับ
เอ่อในส่วนของตัวแผงนะครับคือปั๊มทุกตัวนี่นะครับ เขาจะรับประกันอยู่ที่สองปี นะครับแผงเนี่ยจะรับประกัน ทางร้านเนี่ยรับประกันให้สิบปี
ครับ
รับประกันผลิตไฟฟ้ายี่สิบห้าปี
โอ
นะครับ
้
อุปกรณ์อื่นๆเรารับประกันให้หนึ่งปี
ครับ
นะครับบอกง่ายๆในห่วงสองปีอีหยังเสียผมเปลี่ยนให้ฟรี
โอ้โห
นะครับ
โอ้สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ จะว่าแผงนี่สาใจแห้งเพิ่งเคยเห็นปกติก็ก็สิมีแต่สี่ร้อยผมเคยเห็นสูงสุดห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ครับ อ๋อครับ
ที่ใส่อยู่สวน
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแผงเจ็ดร้อยวัตต์เข้ามาอีก
แม่นบ่ครับ
มีเจ็ดร้อยวัตต์อีกครับ
โอ้พัฒนาไปไกลแห้งหน่อยเนาะ
นะครับอยากให้พี่น้องได้เข้าถึงนะครับเรื่องของการบริการ นะครับเรื่องของการ เอ่อเดี๋ยวไม่เห็นตัวจริงหนาลาด
อืม อ่าแบบนี้สบายใจเด้อพี่น้องเด้อ มีหน้าร้านชัดเจนครับไปใส่กับว่าได้ดอกนี้ <laughs> ตัวพี่น้องว่าได้เด้อ
<laughs> ครับผม
<laughs> ครับมื้อนี้เดี๋ยวสิขออนุญาตให้อ้ายแนะนำผมเนี่ยชุดใดเป็นชุดที่ขายดีที่สุดนะ
ชุดขายดีสุดต้องชุดนี้เล
ชุดขายดีสุดต้องชุดนี้เลย
ย
ตัวนี้นะครับจะเป็นตู้ control มี circuit breaker ต่อทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับผมตัวนี้ง่ายสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เอาไปใช้งานบ่ต้องไปต่อเอง ยังบ่พอนะครับเขายังมีปั๊มน้ำแฮนดูโลสองแรงพร้อมสายไฟอีกห้าสิบเมตรเขายังมีสายไฟแดงดำนะครับ สายต่อแผงสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับก็คือเอาตัวนี้ไปสูบใส่เลย
สวมใส่ตู้แล้วครับเขาเฮ็ดให้แล้ว
อ่าง่ายๆครับเชือกจักเมตร
เชือกห้าสิบเมตรครับพี่
เชือกให้ห้าสิบเมตรอีก
ห้าสิบเมตร
โอ้โห
ยังบ่พอก็ยังมีแคมล็อกแผง สกรูล็อกแผง ฝาครอบบอแถมมาอีกครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องคุ้มค่าแห้งครับนี่ครับชุดสองแรงสามแผง
สองแรงสามแผงครับ
แผงหกร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับเด้อราคาสองหมื่นสามพันเก้าร้อย
แม่นครับ ยังบ่เบิดซ้ำนี่นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดที่ซื้อออนไลน์ซื้อหน้าร้าน รับเองหน้าร้านก็ยังมีของแถมให้อีก
แถมอีก
แถมให้อีกครับ
แถมหยัง
มีไฟโซลาร์เซลล์มีไฟตุ่มโซลาร์เซลล์นะครับ มีไฟสปอตไลท์เลือกได้เลย
โอ้โอ้มาซื้ออยู่นี่แล้วสินะแถมอันนี้พร้อมนะครับอันนี้คือไฟไฟกันยุง
ไฟไล่ยุงครับ
อ่าสำหรับผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเพิ่นแถมให้อีกนะครับนี่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท
แถมให้ฟรีครับ
ซื้อออนไลน์บ่แถม
แถมครับ แถมหน้าร้าน แถมอะไรซื้ออยู่ใส่ข้าวแถมเบิด
โอ้ว่า
แต่ว่ากะจำนวนจำกัด
ครับ
ของแถมมาบ่หลายครับ
มาอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายฝากช่องทางการติดต่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนี่ยถ้าผู้ใดเพิ่นสนใจนะครับติดต่อได้ทางไหนเนี่ย
ถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมาหน้าร้านนะครับ เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดม ถัดจากโลตัสเดชสองร้อย เมตร
อืม
สาขากันทรลักษ์อยู่ติดกับปตทน้ำอ้อมครับ หรือผู้ใดที่บ่สะดวกเข้ามาก็ทักเพจมาก็ได้เพจ Facebook เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดม เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์สาขากันทรลักษ์แล้วก็จะมีสาขาในเมืองนะครับ เมืองจังหวัดอุบลราชธานีมี เจ เจ อาร์ Solar Rooftop เป็นกลุ่มระบบ on grid นะครับลดค่าไฟ
ครับผม
ก็จะมีไลน์ช่องทางไลน์ก็จะมี แอท เจ เจ อาร์ Solar ครับมีแอดนำหน้าด้วย มี YouTube TikTok นะครับ เจ เจ อาร์ Solar Cell หรือว่าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า สี่ หก เก้า สาม
สำหรับผู้ใดที่อยู่นะครับอุบลศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญอันนี้ส่งฮอดเฮือน
มีบริการส่งฟรีนะครับฮอดบ้าน แล้วก็เก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับพี่
ครับผมแต่ถ้าพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลกว่านี้เพิ่นก็มีบริการขนส่งพร้อมเนาะ
มีบริการจัดส่งมีบริการขนส่งนะครับเอกชน
ครับ อ่าขนส่งเอกชนนะครับพี่น้องเด้อไปจ่ายเงินปลายทางแล้วก็ไปติดตั้งเองเอาไปใช้กันครับเพราะว่าแล้วก็บ่าวนิวอยากสิบอกนะครับสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้กำลังสิได้เงินโบนัสเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับเฮาเอามาฝากไว้ครับฝากเงินกับทรัพยากรซื้อไว้ให้พ่อให้แม่ครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญอีหลีครับน้ำคือหัวใจหลักในการทำเกษตรถ้าสมมติว่ามีน้ำครับพ่อแม่เฮาหรือว่าคนที่อยู่บ้านสามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดครับปลูกนั่นปลูกนี่ขายเลี้ยงปูเลี้ยงปลาบ่ต้องไปซื้อเขากินครับบ่ต้องขับรถไปไกลๆไปตลาดเสียเวลาเวลาครับดีบ่ดี เกิดอุบัติเหตุอีกนะครับอันนี้เฮาเฮ็ดไว้นะครับ เลี้ยงไว้อยู่เฮือนเฮาอยู่หน้าเฮาอยากกินยามใดก็ได้กินครับปลูกผักกินเองบ่ว่าสิปลูกผลไม้ต่างๆถ้าเหลือก็สามารถแบ่งปันแล้วก็เก็บขายเป็นรายได้เป็นความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่แท้จริงนะครับพี่น้องเด้อเอาใครสนใจก็ติดต่อมาตามที่ช่องทางพี่น้องเพิ่นบอกไว้เด้อครับเด้อครับสุดท้ายอยากให้อ้ายฝากหยังถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาในในฐานะที่นำสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องเกษตรกรนี่ครับ
ครับกะก่อนอื่นนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปี นะครับทาง เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์ทุกๆสาขานะครับ มีความยินดีและมีความตั้งใจจริงที่ใจพี่น้อง เกษตรกรบ้านเฮาได้เฮ็ดเกษตรหมุนเวียนตลอดทั้งปี นะครับในราคาที่พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเข้าถึง นะครับ ฉะนั้นนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางช่อง บาวนิวนะครับมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจ นะครับที่บาวนิวนะครับ ได้เข้ามาสอบถามและให้ความสนใจ นะครับ เจ เจ อาร์ โซลาร์เซลล์ สาขาเดชอุดมถัดจากโลตัสเดชสองร้อยเมตร นะครับ อยู่นี่นะครับสำหรับช่วงปีใหม่ ทุกๆเคสที่ลูกค้าซื้อทางร้านก็จะมีของแถมให้นะครับจะเป็นไฟตุ่มไฟโซลาร์เซลล์เป็นเสื่อนะครับแจกให้พี่น้องเบิร์ดครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่
ครับปีใหม่บ่หยุดบ่
นะครับ ปีใหม่บ่ได้หยุดนะครับแต่ว่า
โอ้โห
ช่วงปีใหม่ให้พี่น้องน่ะมารับเองหน้าร้าน
ครับ
ทางเฮาก็จะประกอบไปให้ นะครับพร้อมส่งให้ลูกค้าทุกรุ่นทุกเคส
อืม
นะครับ
ใครอยากซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อให้แม่ได้เนาะ
แมนแมนครับ
คุ้มค่าดีกว่าเอาเงินให้เราสองหมื่น
ครับ
เอาเงินให้เราสองหมื่นแล้วไปใส่ห้วยผมว่าเดือนเหมือดได้
ครับ
ว่าได้หยังนะครับแต่อันนี้โอ้มันได้หลายสิบปีหน่อยเนาะ
โอ้แผงนี่ยี่สิบห้าปีเขาการันตีอยู่แล้วครับ
ครับ อ่า <laughs> เป็นของขวัญผมว่าดีกว่าซื้อทองให้พ่อแม่ได้
นะ อ่าแมนครับ
หน่อยเนาะ
แมนแมนครับ
<laughs> ซื้อทองนี่เนี่ยแกนโซ่ซื้อได้ ครับเป็นอันตรายอีกนะครับนี่เสื้อนี่โอ้นี่เป็นให้เพิ่นทำมาหากินหมายถึงสร้างแหล่งอาหารสร้างแบบว่า
ครับ
ความมั่นคงให้เพิ่นได้เนาะ
แมนแมนครับ
ครับ
นะครับก็
อืม
นะครับกับบ้านเฮาเนาะระบบชลประทานมันก็เข้าบ่ถึง
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรบ้านเฮามีคือกันคือระบบน้ำใต้ดิน นะครับเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใส่ นะครับบางท่านเกษียณแล้วใช้ชีวิตบั้นปลายแล้ว ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเฮ็ดเกษตรเลี้ยงปูเลี้ยงปลาตามที่บ่าวนิวเพิ่นได้เกริ่นไว้ นะครับให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่การงานและอาชีพขอให้พี่น้องได้เฮ็ดเกษตรแบบมีความสุข นะครับมีน้ำมุมีน้ำหมุนเวียนใช้ตลอดทั้งปี
จริงๆแล้วคนภาคอีสานเฮาบ่เป็นคนขี้คร้านนะครับแต่ว่าขาดโอกาสก็คือขาดในเรื่องของน้ำถ้ามีน้ำนี่โอ้สามารถต่อยอดไปสามารถพัฒนาสามารถสร้างความมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไปได้น้อยเนาะ
แมนครับครับผม
ครับสุดยอดเอาโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับที่มากินคัรับ
คร บขอบคุณพี่บ่าวครับ
ขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมร้านนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ